อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมและก็ผู้ติดตาม ช่อง sanguan kullawong ผมพ่อใหญ่เปียกนี่แหละครับเอาพ้อกันวันที่สิบมิถุนายนตอนเช้าครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องทางสปปลาวสุขุสุคนเด้อโดย อ่า แล้วก็ทางเมียนมากัมพูกัมพูชา นะครับ พม่า แล้วก็หลายๆประเทศนะครับที่ติดตามพ่อใหญ่เปียก เอามื้อนี้ครับพ่อใหญ่เปียกสิมารีวิวนะครับ ล้อรถไถซิ่ง นะครับล้อรถไถซิ่ง ลุย หน้าท่าม หน้าโตม โคนนะได้สารพัดครับ เอา วิธีเฮ็ดเฮ็ดจังไดนะครับเอามาเบิ่งครับ เอ่อ ท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามที่มีรถไถนาเดินตามแล้วนะครับเด้อ มีล้อรถไถนาเดินตามแล้วนั่นแหละครับ นะ ก็อันเดียวกันเพราะว่ารถไถน้อยดัดแปลงก็มาจากรถไถเดินตามนะครับล้อก็ใส่ตัวเดียวกันคือเก่านะครับเมื่อดัดแปลงแล้ว ก็สามารถที่สิ ใส่กับรถไถเดินตามเฮาได้คือเก่า นะครับ เอา วิธีเฮ็ดเฮ็ดจังได ให้ท่านผู้ชมนะครับ นะท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามแล้วก็ผู้สนใจเด้อครับเด้อนี่ครับ อ่า ซี่รถหรือตีนรถเนี่ย ล้อรถไถนาเดินตามเฮานี่ครับมันสิมีทั้งหมด สิบเอ็ดสี่โอสิบหกสี่ครับนี่ สิบหกสี่ อ่าสิบหกสี่ครับนี่ มีสิบหกสี่ เด้อครับ ทีนี้นะครับ ปรากฏว่า แรงกดนี่มันหน่อย นะครับเวลาไถนี่ ถือก้นถือตม แรงกดมันหน่อยนี่ครับ แรงกดบ่หลาย นะแรงรับน้ำหนักนี่บ่หลาย นี่ที่เหตุให้สาเหตุหนึ่ง ที่ให้มันจมแล้วมันติด นะครับผมก็เลยคิดว่านะครับ เสริมฐานอ่า ซี่ ของมันอีกนะครับ ให้ฐานมันกว้างขึ้นนี่เห็นบ่ครับฐานกว้างขึ้น นี่ของเก่ามัน มีเท่านี้ นะครับมีเท่านี้ แล้วผมก็เลย หาเหล็ก แผ่นครับ ขนาดครับ เดี๋ยวนี้เหล็กแพงมันแพงครับเหล็กแผ่นเนี่ยมันแพง นะครับใส่ขนาดสองมิลถึงสามมิลก็ได้นะครับ อ่าสองมิลถึงสามมิลก็ได้ ขนาดกว้าง เจ็ดเซนติเมตรยาว อ่า ยี่สิบห้าเส้นเคิงนะครับ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้า นะครับเขาก็มาเชื่อมใส่นะครับเชื่อมใส่ อ่าเป็นสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยม นะเป็นสามเหลี่ยมนี่เห็นบ่ครับนี่ นี่ของเก่ามันนี่ นี่ของใหม่ เชื่อมใส่ นะครับ อ่าที่นี่นะครับอันเล็กสองเมตรนะครับเช่นของพ่อใหญ่เปียกนี่ กาซีเอา เหล็กเส้นขนาด อ่าสามมิลนะครับเชื่อมทับทั้งเทิงน้ำ เพื่อให้มันแข็ง รับแรงกระแทกได้ดี นะครับมันสิประหยัดอีกแนวหนึ่ง เรียกเส้นเก่าเนี่ยว่าจะอืดดอกว่าต้องซื้อนะครับ เอาที่นี่นะครับ เขาบ่ได้เชื่อมใส่เบิดซูซี่เด้อครับเด้อ เขาสิเชื่อมเว้นนี่ เชื่อมหนึ่ง เว้นครับนี่ จงไว้ สอง นะครับมันจะเชื่อมอยู่ แปดซี่ครับ เชื่อมอยู่แปดซี่ นะครับเพราะว่าทั้งหมดมันมีหกสิบหกซี่ นะเชื่อมใส่แปดซี่ นะครับ เอาที่นี่นะครับ เป็นอย่างค่อยว่าเสื่อมใส่เบิดก็เพราะว่ามันสิมีปัญหาครับ มีปัญหาอย่างย่ามติดตมอ่าย่ามไถตมไถหยังนี่ นะครับดินมันสิมา อ่าฝังอยู่นี่ครับจับแน่นอยู่น้ำร่องทั้งในนี่ครับ ร่องสามเหลี่ยมทั้งในเนี่ยเนี่ย ร่องสามเหลี่ยมทั้งในนี่ นะ เฮ็ดให้มัน อ่าติดอยู่ทั้งในครับติดอยู่ทั้งใน นะครับมันสิเฮ็ดให้เฮาล้อรถเฮานี่ อ่า หนักครับหนัก เมื่อหนักมันก็เกิดแรงฉุดหลาย นะครับเครื่องทำงานหนักครับ นะ อันที่นี้นะครับ บางคนก็สิว่าเฮ็ดเบิดซุซี่ได้บ่ บ่ควรสิเฮ็ดครับ บ่ควรสิเฮ็ดเป็นอย่างมากเลย นะครับเลียงรับ แรง อ่าแรงรับน้ำหนักนะบ่ให้ อ่า รถจมมันก็ดีอยู่แต่ว่าปัญหาก็คือ ปัญหาดินโคลนอยู่ทางในนี่ครับ ในสองล้อนี่ มันสิปานรถ อ่าปานรถบดเลยครับปานล้อรถบดเลย นะครับอันน้ำบ่หลายน้ำน้อยๆนี่ โคลนมันสิจับแต่ว่ารถบ่ติดครับ รถนี่สิบ่ติดเลยรถไปได้แต่ว่าล้อรถดินมันสิเต็มอยู่แถวนี้มันสิให้ ล้อรถหนัก แล้วก็เครื่องทำงานหนัก นะครับ ไปมีข้อสงสัยนะครับ เดี๋ยวมีข้อสงสัยก็โทรถามมาได้ครับก็หลายท่านอยู่ เมื่อวานเนี่ยผมก็ลงคลิปไปอยู่ไถให้เบิง นะครับ คนก็สนใจหลายอยู่มือหนึ่งคนก็เบิงอยู่สองพันสามพันกว่าอยู่สองพันสามพันนะครับ ก็ถือว่าสนใจ นะ นำไปใส่ครับบานนี้ดัดแปลงใส่ รถไถน้อยซุ้มญี่ปุ่นได้บ่ ได้ครับ อ่าได้อาเขาอาจจะมาแปลงนี่ แปลงหูน็อตใหม่ นะครับอันมันบ่ตรงกัน หรือหูน็อตมันหลายกว่าเขาก็มาแปลง นะแปลงเอานะครับเฮ็ดจานตรงนี้เสริมจานขึ้นอีก นะครับ บานนี้เฮ็ดใส่ล้อรถใหญ่ได้บ่ได้คือกันครับต้องเพิ่มขนาด เพิ่มจำนวนซี่ขึ้น เพิ่มขนาดวงล้อขึ้นนะครับวงล้อใหญ่ขึ้น นะครับใส่สามสิบหก เอ่อสามสิบแปดสี่สิบ สี่สิบห้าสี่สิบเจ็ดห้าสิบได้เบิดแล้วครับ อ่า เพียงแต่เพิ่มขนาดขึ้นนะครับ รถกสิบติดตมติดโคนบ่มีปัญหา ไถได้ทั้งหน้าแห้งหน้าน้ำหน้าตม โอ้สารพัดประโยชน์ครับ เอาเช่นนี้อันเป็นประโยชน์ก็ ขอให้นะครับ ท่านผู้ชมและผู้ติดตามนะครับ กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่เปียกด้วยครับเด้อ นะครับ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ขอบคุณครับสวัสดีครับ